ครับ นี่มาเบิ่งๆ
แค่ลมซื่อ
แค่ลมเบาๆ ครับผม มาเบิ่งหยังนี่ ที่เขาปลูกไว้ก็คือเป็นผักแบบน้ำวนนะครับ แบบคอนโด
จ้ะ
ลมแล้วครับ ลมพัดแค่นิดเดียว ดูบรรยากาศ ฝ่าฝนครับ
ครึมๆ ซื่อ
โอเค เนี่ย
ยังไม่ถึงพายุรุนแรง
แค่ลมมาก็ผมแล่นมาใกล้ๆ ผมยืนอยู่ ผมแล่นมา
แล่นมาจับบ่ทันแม่นบ่
มันจะไปจับทันอยู่ดี ปลูกรอบหน้าเพราะว่าต้องด้ามเหล็กเลย
แม่นเนาะ
นี่ล่ะเด้อเนาะ
เหตุผล
เหตุผลที่แบบเฮ็ดให้มึงเลยนี่ปัญหาเลยล่ะนี่ที่เห็น
จ้ะ
นี่แท้ๆ ล่ะ ราคาก็แพงพร้อมแม่นบ่
แม่น
ราคาแพง แพงพร้อม 4,000 5,000 พุ้น
จ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็สิ
เพราะว่านี่สายขาดเลยนี่ สายเลี้ยงน้ำ
สายหักบ่หรือสายขาด
สายลงน้ำ อันนี้แต่ตลบนี้ยังบ่อุ้มเลย แล่นมาเมื่อกี้นี่ ถ่ายคลิปนี่พี่น้องเบิ่งก่อนนี่
<laughs> แล้วก็เบิ่งผักเพิ่น
ผมถอดปลั๊กไฟออกแล้ว
เนาะ
นี่สภาพผัก
เบิ่งสภาพผัก หม่องใดถืกแดดก็สิเป็นพุ่มแน่ หม่องใดบ่ถืกแดดก็สิยืดยาวเนาะ บ่สวยเลย
บ่สวยเลย
แม่น
แต่ผักกลุ่มนี้ผมก็บ่ได้ถิ่มหยังมากๆ ดอกครับ ผมจะเอาไปหมัก ไปใส่น้ำหมัก
แม่นจ้ะ
น้ำหมักจากน้ำตาล
จ้ะ
หมักน้ำ EM ครับ บ่เสียถิ่มดอก แต่ว่านี่ละสำคัญคือนี่แหละคอนโด
จ้ะ
เห็นบ่ ปัญหาเดี๋ยวเห็นแต่ตัวนี้บ่เป็นหยังนะ
แต่ตัวนี้เฮาก็ใส่เบิ่งติละทางล่าง ตัวนี้เฮาใส่ตัวนี้ดามไว้ไง
ฮะ
ตัวใส่เฮาก็ใส่อันหยังก็อิฐบล็อกไง
อิฐบล็อกยังทับไว้อยู่
ถ้าแม่นบ่มีอิฐบล็อกก็สิไปคือกันได๋คิดว่า
มันเบา
เออ มันเบาไง
เบาเลย ผมว่าเอาอิฐบล็อกทับไว้
แม่น
แล้วตัวนี้ใช้สิทับยังไงเนาะ มันว่า
เบิ่งติละในกล่องโฟมเฮาเทื่อเลยพุ้น
นี่เลยทับ
แตงกวายังบ่เป็นหยังเลยเนาะ
ปกติ
แม่น
ฝาก็แน่นพร้อมเนาะ
แม่น
เพราะว่าก่อนหน้านี้เฮารีวิวฝาอันว่า
แม่น
ฝากล่องโฟมนะมันแน่น
เออ
มันแน่นเนี่ย
แม่นค่ะ
เออ มันคือมันบ่ได้อันนี้เด้
พายุแฮงส่ำใดก็ยังคือเก่าเนาะ เบิ่งตัวนี้มันเป็นกล่องใหม่อยู่เนาะไอ้กล่องเนาะ
กล่องใหม่
เบิ่งตัวกล่องเก่าทางหลังเฮาติล่ะ นี่
กล่องเก่า
นี่ กล่องที่เฮาใส่หลายเทื่อแล้วไง โอ้ เป็นหยัง ยังอยู่ได้คือเก่าเนาะไอ้กล่องเนาะ
แม่นครับ ลมพัดมาก็บ่ปลิว
จ้ะ
ถามว่าเหมาะบ่ที่คนที่เขาปลูกได้เนาะครับเนาะเขาจะมีกำแพงครับ
จ้ะ แม่น
กำแพงเพื่อบังกั้นลม บ้านจัดสรรบ้าน
แม่น แม่น
เขาจะมีกำแพงต่างบ้านบ่
จ้ะ
เพื่อกันลม
แม่นจ้ะ
แล้วลมพัดมามันก็บ่ล้มแค่นั้นเองเนาะเขาเลยอยู่ได้
จ้ะ แม่น
เขาปลูกอยู่ได้
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้เขาปลูกแบบโล่งๆ กันว่าครับ
แม่น
ปลูกบ่ได้
แม่นค่ะ
ลมพัดมันน้อยๆ เองเมื่อกี้ลม
แม่น
ล้มเลย สายขาดบ่เนาะวะ ผมอยากจะเสือกมันจะขาด
เนาะ เดี๋ยวฝนตกลงแฮงแล้วแม่เนาะ ส่ำนี้ละเนาะไอ้กองเนาะ
ครับผม ตกลงแฮงแล้ว